คือผมเนี่ยจะมีลักษณะแบบนี้นะโดยส่วนตัวนะ
ครับ
ไม่ว่าเนี่ยนะครับเวลาต่อสู้ทางการเมืองพออีกฝ่ายหนึ่งถูกขังบรรดามวลชนก็จะชัยโยโห่ร้องผมจะออกมาเตือนนะครับแล้วก็ทำให้เขาอาจจะไม่สบายใจทุกครั้งว่า
อ่า
เราอย่าได้สะใจนะวันหนึ่งก็เป็นฝ่ายเรา ฝ่ายนู้นก็ชัยโยโห่ร้อง เราควรจะเหลือพื้นที่แห่งความเป็นมนุษย์
อืม
นะครับนั่นคือความรู้สึก
ครับ
แต่เรื่องกระบวนการตามกฎหมายเนี่ยมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
แต่ในทางความรู้สึกนั้นเนี่ยไม่มีใครอยากนะครับว่าอยากเอาคนไปขังนะครับคนถูกขังแล้วเราจะมีความสุข
เอาให้
นะครับและผมเองก็เห็นว่าเวลาที่อยู่ในเรือนจำกันนั้นต่อให้อยู่ในยุคที่เป็นปฏิปักษ์ทางการเมือง
อืม
ก็จะไม่ข้ามไปรังแกกันเพียงแต่ว่าก็อยู่กันอย่างฐานานุรูปไม่ได้อยู่อย่างอภิสิทธิชน
อ่า
ก็เป็นอย่างนั้น
เป็นสปิริตด้วยส่วนหนึ่งนะ
เป็นสปิริตแม้กระทั่งยุคยึดอำนาจเนี่ยเอาผมเข้าเรือนจำ3 ครั้ง
ครับ
ในยุคนั้นจาก5 ครั้งเนี่ย
ครับ
ก็ไม่มีใครเข้าไปในการที่จะไปกลั่นแกล้ง คือหมายความว่าไปข่มเหงได้ในคุก
อ่า
อำนาจใดๆทั้งหมดที่มีอยู่ข้างนอกมันไม่เหลืออะไรถ้าเขาไม่เกรงใจนะครับปฏิบัติการกลั่นแกล้งเนี่ยนะครับก็สามารถทำได้
อืม